อ่าสวัสดีครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ หลอดไฟนะครับ ที่เป็น smart light นะครับก็คือเป็นหลอดไฟที่เราสามารถที่จะเซตนะครับทั้งอุณหภูมิสีแล้วก็ความสว่างนะครับแล้วก็ลูกเล่นต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ผ่านแอปนะครับ ได้ทั้ง Android แล้วก็ แล้วก็ Apple นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากใน Lazada นะครับ ตัวหลอดไฟอันนี้นะครับ ราคาก็สามร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับเป็นขนาดนะครับ ขนาดนะครับสิบวัตต์นะครับตัวที่ผมซื้อมานี่เป็นสิบวัตต์นะครับแล้วก็ไอตัวอุณหภูมิสีเนี่ยก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เค ถึง หกพันห้าร้อย เค นะครับเราก็สามารถปรับได้ แล้วก็ต่อกับ Wi-Fi นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะไปติดตั้งที่บ้านเราเนี่ยนะเราก็จะต้องมี Wi-Fi ขนาด สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ อยู่นะครับ แล้วก็โหลดแอปลงมาในสมาร์ทโฟนนะครับ ตัว Wi-Fi สองจุดสี่ เนี่ยอันนี้เอาไว้ต่อกับหลอดไฟนะครับส่วนสมาร์ทโฟนเนี่ยนะเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะนะครับถ้าถ้าสมาร์ทโฟนใช้ มีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็สามารถที่จะควบคุมหลอดไฟหลอดนี้นะครับผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ นะครับ ด้านหลังนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็น คิว อาร์ Code สำหรับโหลดนะครับแอป นะครับชื่อว่า Smart Life นะครับ นะครับอันนี้ต้องโหลดเอามา เตรียมเอาไว้นะครับ ทีนี้มาดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เปิดออกมาเพื่อที่จะ ทดลองใช้นะครับ ทดลองใช้ไประดับหนึ่งแล้วนะครับ นะครับเมื่อเราเปิดมานะครับในหลอดในกล่องก็จะมีหลอดไฟนะครับขนาดใหญ่นะครับ นะครับเท่าที่ผม ทดลองดูเนี่ย ทดเปรียบเทียบดูนะครับก็จะเห็นได้ว่า นะครับหลอดไฟจะใหญ่กว่าหลอดปกตินะครับ ใหญ่กว่าแล้วก็หนักกว่านะครับอันนี้หลอดไฟนะครับ โอเค นะครับในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือนะครับ user manual นะครับแต่ว่าภาษาไทยไม่มีนะครับ อันนี้มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ นะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ ภาษาไทยไม่มีนะครับ มีแต่ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค นะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทีนี้มาดูจุดที่ผมจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับ นะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เดิมเนี่ยผมติดตั้งสวิตช์หรี่ แสงเอาไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือโคมไฟนะครับ ในโคมไฟเนี่ยผมจะติดตั้งหลอดที่ หรี่ไฟได้เอาไว้นะครับ ผมต้องการที่จะ เปิดนะครับ เปิดแล้วก็หรี่ได้นะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่าผมเปิดขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ เปิดขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว ทีนี้สังเกตเห็นว่า หลอดไฟเนี่ยยังไม่ติดนะครับ ทีนี้ผมก็หมุนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เริ่มติดนะครับ หลอดไฟเริ่มติดแล้วนะครับ อ พอติดแล้วก็คือสว่างเลยนะครับ นะพอพอไฟติดแล้วก็สว่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเร่งไปนะครับ ทีนี้ ผมต้องการให้ เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยนะ ไฟมันติดแต่ว่าให้สว่างน้อยที่สุดนะครับนะครับ อย่างเช่นประมาณนี้นะครับ อยากให้มันสว่างน้อยๆนะครับ ซึ่ง ไอ้หลอดที่ใช้อยู่เนี่ยมันก็ ไม่ยอมติดนะครับ มันจะไปติดเอาเมื่อเราเปิดหมุนไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็สว่างเลยนะครับ สว่างเลยนะไม่ยอมหรี่ นะครับ สลัวสลัวนะครับ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนของผมนะครับ ผมก็จะต้องเปลี่ยนไอ้ตัว สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ธรรมดานะครับ แล้วก็ในโคมไฟเนี่ยผมก็ต้องเอา นะครับ หลอดไฟที่เป็น นะครับ smart smart light นะครับ smart light Wi-Fi นะครับ ต่อ Wi-Fi แล้วก็ เซตค่าต่างๆผ่าน แอปที่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนนะครับสวิตช์เป็นสวิตช์ปกติแล้วนะครับ ทีนี้ตัวหลอดไฟนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น smart light ใส่เข้าไปนะครับ แทนหลอดเดิมนะครับ ทีนี้ นะครับ ทีนี้ อันนี้ผมได้ทำการ เชื่อมต่อกับ ตัวแอปในสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ ทีนี้ลองเปิดดูนะครับว่าถ้าเปิดสวิตช์ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชัน สำหรับ เป็นแสงสีขาวสว่างธรรมดานะครับ อ่ะ หลังจากที่เราได้ติดตั้งหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็โหลดแอปมาเตรียมไว้ในสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งชื่อแอปก็คือ Smart Life นะครับ ซึ่งในขณะนี้ผมก็ได้โหลดมาไว้แล้วนะครับ อันดับแรกก็คือเราก็เปิด นะครับ เข้าไปที่แอปนะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาจากคำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารายการอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปนี้เนี่ยมีเยอะแยะนะครับ มากมายนะครับ เราไปที่ไฟส่องสว่างนะครับ แล้วก็ไปที่รูป หลอดไฟนะครับ ที่เป็นอันแรกนะครับ แล้วก็คลิกออกมานะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ เราก็ต้องทำการ เปิดปิดนะครับ อุปกรณ์ที่สวิตช์นะครับ ห้าครั้งนะครับ ห้าครั้งก็คือเปิดหนึ่งครั้งปิด ครั้งที่สอง แล้วก็เปิดครั้งที่สาม แล้วก็ปิดครั้งที่สี่ แล้วก็เปิดเป็นครั้งที่ห้านะครับ จนหลอดไฟนะครับ มีการกระพริบขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ กดยืนยันไฟสถานะการกระพริบนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บ เราหลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่การเชื่อมต่อนะครับ เราก็เปิด Wi-Fi ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ นะครับ ก็คือที่บ้านเราเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีระบบ Wi-Fi นะครับ อันนี้จะทำการเชื่อมต่อนะครับ ไปที่ ไปที่อุปกรณ์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ณตอนนี้นะครับ เราได้เชื่อม Wi-Fi เข้ากับตัวแอปแล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นรหัสนะครับ รหัสของ Wi-Fi นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดยืนยันนะครับ พอกดยืนยันปุ๊บนะครับ ทั้ง ตัวจ่าย Wi-Fi นะครับ โทรศัพท์มือถือ แล้วก็อุปกรณ์จะต้องอยู่ใกล้กันนะครับ ซึ่งเมื่อการเชื่อมต่อ ลิงก์กัน หมดแล้วเนี่ยนะครับ ไฟหลอดไฟที่กระพริบอยู่ก็จะหยุดกระพริบนะครับ นะครับ อันนี้เราก็รออ่าอันนี้ การเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ เรากดเสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่าก็จะเห็นได้ว่าหน้าจอของการเชื่อมต่อนะครับ โหมดแรกเนี่ยเป็นโหมด แสงสีขาวสว่างเฉยๆนะครับ เมื่อเรากดที่เมนูแรกเข้าไป ก็จะเห็นได้ว่า เราสามารถที่จะปรับนะครับความสว่างนะครับของ หลอดไฟได้นะครับ จากที่สว่างน้อยที่สุดก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สว่างมากที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แถบด้านล่างเนี่ยเป็นการ ปรับอุณหภูมิสีนะครับ ก็คือหนึ่ง color temp เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ จะเป็นหลอดสีส้มหรือ ออกสีเหลืองๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งร้อย ก็คือจะเป็นแสงสีขาวนะครับ อันนี้คือเมนูแรกนะครับ เมนูที่สองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เราสามารถที่จะปรับสีของหลอดไฟนะครับ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ อ่า อันนี้เวลาผมปรับเนี่ยตัวหลอดจริงนะครับ ก็จะสีก็จะเปลี่ยนไปตามที่ที่ที่ผมปรับนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ไม่ได้ถ่าย คลิปมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการปรับ นะครับ ความเข้มของอุณหภูมิสีนะครับ ที่ซ้ายสุดเนี่ยก็คือหลอดจะเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งพอมาขวาสุดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือหลอดจะเป็นสีที่เราเซตไว้ ส่วนด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นความสว่างนะครับ ซ้ายก็จะมืดสุดขวาก็จะสว่างสุดนะครับ อันนี้คือเมนูที่สอง ส่วนเมนูที่สามเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเมนู ที่เขาเซตไว้ตามโหมดต่างๆนะครับ อย่างเช่น Night นะครับ Read ก็คือ สำหรับอ่านหนังสือนะครับ Meeting นะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของ ไฟกระพริบนะครับ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะตั้งเวลาได้นะครับ อ่าอันนี้แต่ผมก็ยังไม่ได้ตั้งนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะตั้งกำหนดการเปิดปิดหลอดไฟได้นะครับ โดยเมื่อเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเปิดปิดหลอดไฟจากที่ไหนก็ได้นะครับ เมื่อมือถือนี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ แล้วก็ หลอดไฟก็ยังเชื่อมต่อ Wi-Fi ในบ้านอยู่นะครับ โอเค อ่า โอเคครับ อันนี้เป็น Silent Mode นะครับ อันนี้เป็นโหมด อาร์ จี บี นะครับ เปลี่ยนสีสลับกันไปนะครับ อันนี้เป็นโหมดที่สลับสีไปเรื่อยๆนะครับ สีเขียวนะครับ สีฟ้า สีแดงนะครับ สีเขียว อันนี้เป็นโหมดมืดสว่างนะครับ สลับสลับกันไปนะครับ มืดและสว่างสลับนะครับ ซึ่งสีเนี่ย default จะเป็นสีเขียวนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นะครับ